ผากน้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งเขื่อน
เจ็ดโตวันนี้มอ
ถ่ายงามๆ
มอ
ถ่ายดีๆ
มอเขื่อน
ว้าว ส่งให้ตากล้องเลย
เขาเอาของมาขายที่บ่อนตั้งแต่เรา
คุณมันก็มีได้อยู่
บ่นี่มาขายจั่งซี้นี่ เปิดท้ายขาย
ลุงเราเขาจะสนิกินมาละเอาเอาสาหร่ายมาแน่
ไอ้ป่ามึงมันเตรียมมาสิย่างหมูเดะนี่
บ่มีหมูสับบ่มีเงิน
สู้บ่พากันเตรียมการเนาะ
บ่มีเงินซื้อหมูสับ
รู้สึกไอ้เปลี่ยนกับทักมาหา
อ้าวช้อนเอามาแค่นี้เหรอ
แล้วดาวคืนนี่แปลงเด็ก
แพะ
ว้าว
หรือนี่มีหอยด้วย
ลืม
กระจอก
ลืมเพลงแบบกลางไง
มา
นี่หอยแห้ง
มาบอกไว้
โอ้
มาน้องแป้
คือ
แบ่งมา
มึงสิมาหือจังไหน
เอาล้างมือเดี๋ยวบ่
สองน้ำมีคนติดตามนะคน
นั่นน่ะปะ
ขนาดลงเฟซเพิ่นยังเฮ็ดปานนี้
สรุปแล้วมันถือขาบอ่ะ
หึบักลองนะบ่
อืม
หัวฝาดผืด
นั่นแหละเขาเฮ็ดมันบ่
บ่หัวฝาหลุมหัวฝาดผืดเองไหม
เอ้ามื้อนี้คือมีฮอดหมูยอมึง
คู่คู่เพิ่น
กิจกรรมอีหยังลูกเสือบ่
อืม
บอกว่าอยากคือได้ไปเขาอยู่สิ่งใดทุกเทื่อเขาแต่อยู่โรงเรียนเลย
เดี๋ยวต้อง
เอาไปหับเองบ่
เปิดอันนี้เปิดดู
บอกเวียได้ไปหับเองบ่
บ่เขามาส่งมันเมื่อเช้ามันเรียนมา
ขาวขาวกลัวขาวกลัว
เด็กสองคนเนาะ
โอ้ยเอา
อุ้ยพี่จะรุด
เออเฮ็ดจังได๋ให้มัน
ต้องขับรถไปลงไปตรงนั้นได้ไหมอ่ะกูจะไปล้างหามันออก
ครับครับลง แล้วก็ครับคืนบ่อันนี้แห้งเลยส่งให้น้ำได้
บน
ปุ้นซื้อมาให้เอยกินผู้เดียวเลย
เข้าใจไหม
อืม
ปุ้น
ไปล่ะ
อะไร อุ้ย
อะ
อุ้ยลุงมันมีอหย่างนั่นนี่
ไอ้
กระเดวกระเดวนี่
มั้งคริส
ตัวมันยาววะก็เอาหนึ่งตี
อ้วน
ไม่เจ็บเลยกู
ภาพบุคคลมันบ่งาม
มันตีเลย
ลุงเอาแก้วทิมเด้อ
เก็บ เก็บใส่ขยะ เก็บใส่ถุงขยะเลยเทถิ้มไปเรื่อยเรื่อย
ใส่ถุงขยะ
คือคือคือแต่ว่าหน้าตาว่า.